สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาก้อยบักหอย บ่มีหยังหลายดอกแค่นี้ละเครื่องปรุงก็มีหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยบักนาว เอามาใส่พริกกันเลยจ้า ข้าวคั่ว ผงนัวผงนัวพี่น้อง น้ำปลา ขาดบ่ได้ปลาร้านิดนึง บีบบักนาวใส่เลยจ้า เอาสีเปรี้ยวๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเขามักเปรี้ยวๆค่อยแซ่บ คนจ้ะ ซิมกันเด้อจ้ะพี่น้องเป็นจั่งใด จืดจืดจืด เติมน้ำปลาร้าไปนิดนึง ใส่ หอมผักชีลงไปจ้ะ จะไปหมดเลย แต่แซ่บบ่พี่น้องว่า แต่แซ่บปะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เด้อมากินนำกันบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บๆจ้าบัดทีนี้ ลงมือกินกันเลย